ทุกคนวันนี้นะคะทรายจะพาไปกินยำวอนแซ่บนะคะ ใครมาบางแสนต้องมาร้านนี้นะคะ เขามีบริการรับส่งถึงที่นะคะ น้องหมาเข้าร้านได้เจ้าของร้านใจดีมาก แต่ถ้าใครจะมานะคะ แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันร้อนมากนะคะ ตอนนี้ทรายได้สั่งอาหารผ่านแอปมือถือไปแล้วนะคะ รออาหารไม่นานนะคะ พี่หมูร้อนนะคะ ให้กำลังใจพี่หมูกันหน่อย อาหารมาแล้วค่ะทุกคน มันน่ากินตรงปกมากเลยค่ะ แต่พี่หมูกินไม่ได้นะลูกนะเจ้าของร้านเอ็นดูพี่หมูค่ะ
นะ
เอาน้ำแข็งมาให้นะคะ กลัวหมาร้อน ร้านนี้นะคะ น้องหมาเข้าได้ เจ้าของร้านใจดีนะคะ เจ้าของร้านก็เลี้ยงหมาเหมือนกัน เมนูที่ทรายสั่งนะคะ คือยำสี่สหายนะคะ แล้วก็แซลมอนพันกุ้งนะคะ แล้วก็หอยนางรมนะคะ หอยนางรมตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่มากจริงๆนะคะ ตัวละ เก้าสิบ บาท แล้วก็ผัดกะเพรากั้งนะคะทรายมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ คุณเมลาลองชิมดูแล้ว คือมัน work นะทุกคน มันไม่เหม็นคาว มันอร่อยมาก จากนั้นนะคะ เขาก็ลองยำสี่สหายนะคะ คือน้ำยำเขาแซ่บมากนะคะทุกคน แล้วก็เลมอนพันกุ้ง คือมันเต็มปากเต็มคำ คือของเขาเด้ง มันจุกๆเลยค่ะทุกคน ไม่ผิดหวังนะคะ ใครมาร้านนี้เขาไม่ได้จ้างมารีวิวนะคะ คือเรารีวิวตามจริงนะคะ หอยนางรมก็เต็มปากเต็มคำนะคะ ใส่เครื่องเคียงเข้าไป โอ๊ยทุกคน เรื่องหอยต้องไว้ใจเมลายนะคะ เขาชอบมากค่ะ ขอให้บอกเรื่องหอย หอยเล็ก หอยใหญ่ นี่คือเขาเป็นนักวิจารณ์นะคะ อื้อหือ มันเต็มคำแล้วมันไม่เหม็นคาว มันอร่อยมากค่ะ ดูจากสีหน้าเขาแล้วที่เป็นหอยคือนางชอบหมดค่ะ
อะไร
จากนั้นนะคะ ปูแกะนะคะ จานนี้ แปดร้อย บาทนะคะ คุ้มราคาบอกเลยนะคะ คุ้มมันนุ่ม มันแบบ คือดีอะทุกคน มันดีทุกอย่างร้านนี้คือแบบละมุน ทรายก็มาตามรีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ แนะนำนะคะ มาที่นี่ต้องสั่งปูแกะนะคะ จากนั้นเราพาน้องหมูไปเล่นน้ำค่ะ ตามสัญญานะคะ ที่ให้เขาไว้เนาะ เขาเป็นหมาที่เป็นลูกคุณหนูนะคะ ไม่ค่อยให้ออกจากบ้าน ไม่ค่อยให้เล่นกับใคร เพราะว่ากลัวติดโรคจากตัวอื่นนะ หมานะคะ ใครที่เลี้ยงหมาทาสหมาจะรู้นะว่า การที่หมากับหมาที่เราไม่รู้จักแล้วไปเล่นด้วยกัน ถ้าหมาอีกตัวหนึ่งเป็นโรคนะคะ เราจะติดโรคกับหมาอีกตัวหนึ่งได้เนาะ ทรายก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้ลูกออกไปเล่นกับใครนะ เขาเป็นลูกที่รักมากๆนะคะ เมลายก็แบบ เออ ลูกเป็นไรหรือเปล่า เจ็บขาหรือเปล่า เหม็นความรักมากๆนะคะ รักลูกมาก รักมากกว่าเมียนะคะ พี่หมูมันน่ารัก มันขี้อ้อนนะ แล้วมันก็แบบอยู่เป็นนะคะ ไม่ดื้อ ไม่เห่า ไม่กัด ไม่แคะนะคะ โชคดีที่มีพี่หมูนะคะ จากนั้นเราก็มาห้อยเสื้อค่ะ แต่ด้วยความลมแรงนะคะ ห้อยรอบแรกไม่สำเร็จนะคะ ปลิวนะคะ ก็ไม่ละความพยายามค่ะ ห้อยรอบสองปลิวอีกค่ะ ถ้ารอบสามปลิวคือไม่ห้อยแล้วค่ะ แต่รอบสามประสบความสำเร็จนะคะ ได้แกล้งคนนะคะ อันนี้คือเราจะบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เคยที่จะแบบว่าให้ เอฟ ซี เราต้องปีนป่ายขึ้นไปนะ ก็คือตามความเต็มใจนะคะ น้องคนนี้มาขายของแต่เห็นเสื้อแปลกๆ เอ๊ะ เอายังไงดีวะ เอาไม่เอา โอ้ไม่เอาดีกว่า เออซื้อเอาดีกว่าเฮ้ยเอ้ย ไม่เกินสิบนาทีแฮร์รี่พอตเตอร์มาค่ะ นางก็ห้อยค่ะ ฉลาดมากค่ะ นางก็ดึง มึงไม่คิดว่า ก้านมะพร้าวจะหลุดมั่งเลย นางก็ได้แล้วนะคะ นางดีใจมาก วิ่งมาคือแบบว่ายิ้มระรื่นมาเลยค่ะ ส่วนมากคนที่ได้จะเป็นแก๊ปนะคะ เพราะว่าเขาต้องอยู่แบบว่าตามถนนตามแถวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่ลงไปว่าซอยสี่อะนึกว่าไม่ทัน
ตัวที่สองนะคะ ใครได้ไปนะคะ ยังไม่ได้รายงานตัวเลยนะคะ ยังไม่เม้นนะคะ ใครได้ไปช่วยเม้นบอกเราทีนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้อยู่ดู เพราะว่าเราปวดขี้หนักมากนะคะ ตัวที่สามใจโพสต์บอกว่าใครถีบหน้าพี่เบิร์ดได้เอาเสื้อไปนะคะ น้องรีบมาค่ะ
ถึงแล้วครับจะได้เสื้อครับ
น้องบอกขอถีบหน่อยครับ ขอถีบหน่อยครับนะคะ คือเสื้อที่เราเอามามัน สอง เอ็กซ์ แอล แขนยาวนะคะ แล้วตัวมันเล็กนะคะ สายก็เลยให้พี่เมย์ไปเปลี่ยนไซส์ให้น้อง ถ้าเราอยู่เราเปลี่ยนไซส์ให้ได้ แต่ถ้าเราห้อยตามข้างทางเราไม่อยู่เราไม่สามารถเปลี่ยนไซส์ได้มาตัวสุดท้ายทุกคนมัน
แล้ว
limited มากฉลองหนึ่งล้าน sub ของช่องพี่เบิร์ดนะคะ โอ้โห แล้วคนห้อยคือลงทุนมากเราไม่ได้บังคับนะน้องเต็มใจที่จะขึ้นไปให้นะคะ อันนี้คือน้องในทีมงานพี่เบิร์ดนะคะ ฉลองหนึ่งล้าน sub ของวันว่างๆเนาะใครได้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแต่สำหรับสายซื้อเอาดีกว่านะคะ แขนสั้น สามร้อยห้าสิบ แขนยาว สามร้อยเก้าสิบ นะคะสำหรับเสื้อน้ำไม่อาบนะคะ ส่วนเสื้อพี่ยูนะคะ สามารถสั่งในเพจยูแปดริ้วได้เลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ใครได้ไปสองตัวคือคุ้มมากนะคะ ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยทุกคนมันแย่งกันแล้ว ของแท้ของแท้ เอ้ยอย่าแย่งกันอย่าตก อย่าแย่งกันอย่าตกเดี๋ยวตก โอ้ยของแท้เอาไปดูหน้าคนโอ้โหโอ้โห อันตรายมากนะคะทุกคนเราไม่ได้บังคับนะ คือน้องก็คือแบบร่วมสนุกกับ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเอ่อ ฉลอง ได้สองตัวเลย ขอดูโฉมหน้าหน่อยเออ โอ้โหเร็วมาก
รีบจัด โอ้ผมไปบางแสนเสี้ยววินาทีเอง
ผมพลาดตั้งแต่
<laughs>
option แล้วครับ
ไอ้ของแท้
ครับผม
<chuckles>